ต้นที่หนึ่งเขาอุทิศให้แก่
เด้อพี่น้อง
พอพงพรนิรันดรจงมาเอาเถิดต้นที่สองเขาอุทิศให้แก่
อ้าเหนียวเหยียด
ต้นที่สองอุทิศให้ พอพวกมา บาทพ้นม่วงเมื่อใส่โปน สาม ขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรจงมา
เป็นทันเป็นแถวงามเด้อเป็นใส่บาตรนี่เด้อ ชาวพุทธของเฮา
นั่งว้าในสามต้นกระพึงจำนวนสี่ต้น ต้นที่หนึ่งเขาอุทิศให้พอพาและแม่นิด ต้นที่สองอุทิศให้แก่ข่าวผู้นี้และเล็กผู้เป็นนอก ต้นที่สามเขาอุทิศให้แก่ปูพ้นและยาแต่ต้นที่สี่เขาอุทิศให้แก่ข้าวแหล่ผู้เป็นสามี ครอบครัวเฒ่าจอยร่างกายในสามต้นกระพึงจำนวนหนึ่งต้น ขออุทิศให้แก่พอสีสว่าง
บอกเขาเนี่ย ของเจ้าก็เห็นยูทูบ
ผู้เป็นพ่อ
บ่
และข้าวนั่ง
อืม
ฮ
ทวีผู้เป็นลูก
ถ่าย YouTube
ะ
ชาย
เห็นเห็นลินไปนี่แหละ
ยิ้มแน่ผู้สาวยิ้มแน่ยิ้มแน่
ข้าวแหล่พร้อมด้วยครอบครัวในสามต้นกระพึงจำนวน
ใจบ่เข้า
ยิ้มแน่เด้อใส่บาตรนั่นเด้ออย่าโบดเลยเด้อ
ให้แก่แม่ปลาต้นที่สอง ต้นที่สองเอาที่ให้แม่
พิธีของ ชาวลาวเฮาก็บ่แม่เป็นทันเป็นแถวเออเจ้าตั้งไปดนบ่ว่าหยัง
นางวา
หากระตั้งไหม
อืม
เออ
สามปีนี่ เจ็ดปีนี่
อืม ผ่านแล้วบ่
สร้างเลยเด้
บ่ผ่านแล้ว
ยัง ยังบ่ทันเต็ม
เออ เยี่ยมในเด้อผู้สาวเด้อใส่บาตรนั่นเด้อ
มาหับเอาเถิดข้าวแหล่สามต้นเอาที่แก่แม่ยังทุ่ม
ไป
จงมาหับ
อ่าเป็นแถวงาม
เดี๋ยวเขาไปตัดใส่เขาตัดต่อตัดตัวนั้นตัวนี้ให้ มันเฮาเฮ็ดมากอะ อันนั้นยังยังเหนือผู้คนติดตาม
บ่ได้จักพันละ
คนติดตามผู้ยอดคนหาก็ได้สามร้อย
เออเขาหากระตังเนาะ
สามร้อยหกสิบปลาย
ต้นกระพุ้ง
มันมีคนติดตามหลาย มันหาก็เฮ็ดนะ